การทำ lead gen จริงๆเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ lead นะครับแต่เป็นโอกาสในการขายสำหรับใครนะครับที่ยิง ad แบบ lead generation หรือยิง ad แบบเก็บข้อมูลลูกค้าอยู่ ผมจะแนะนำว่าถ้าหากคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณจะวิเคราะห์สถานการณ์นี้ยังไง มาที่บัญชีโฆษณานะครับ ผมจะกด refresh ให้ดูนะครับ ว่าเป็นบัญชีโฆษณาจริง โอเค ผมจะพูดเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้สำหรับเดือนที่แล้วนะครับ ใช้เงินไปเกือบ 90,000 บาท อันนี้จะเป็น 1 แคมเปญ 3 ชุดโฆษณานะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับว่าจะมีชุดโฆษณาที่ 1 คือชุดโฆษณาเดียวที่ผมกดเปิดเอาไว้ แต่ชุดโฆษณาที่ 2 และที่ 3 ผมเรียกว่า ad set ดีกว่าครับ จะได้ชิน ad set ที่ 2 ad set ที่ 3 เนี่ย ผมทำการปิดไปแล้ว ทำไมผมถึงทำอย่างนั้นน่ะเหรอครับ ทั้งๆที่ต้นทุนต่อ1 lead เนี่ย ชุดโฆษณาที่ 1 แพงกว่าชุดโฆษณาที่ 3 เกือบ 2 เท่าด้วยซ้ำ ทำไมผมถึงคิดแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์วิธีวิเคราะห์กันครับ เริ่มกันเลยจะเห็นนะครับว่าชุดโฆษณาที่1เนี่ยได้ 28 lead แต่ชุดโฆษณาที่ 3 ได้ 14 lead ชุดโฆษณาที่ 3 ต้นทุนต่อ1 lead หรือ cost per lead เนี่ย 940 ชุดโฆษณาที่ 1 ที่ผมเปิดไว้เนี่ย 1,829 ซึ่งแพงกว่า 2 เท่า ชุดโฆษณาที่ 2 เนี่ย lead มันแพงเนาะก็เลยปิดไป แต่อันนี้ lead ถูกทำไมปิดแล้วเลือกเปิดอันที่ lead แพง ทั้งที่ ad set ที่ 1 แพงกว่า ad set ที่ 3 นี่แหละครับ คือการทำโฆษณาแบบ lead generation หรือแบบเก็บข้อมูลนะครับ มันจะมีความซับซ้อนกว่าการยิง ad แบบธรรมดานะครับ การยิง ad แบบขายของทั่วไปนะครับ หากคุณขายของออนไลน์ทั่วไปนะครับ คุณเห็น cost per purchase หรือดูที่ ROAS คุณก็สามารถเพิ่มเงินตรงนี้ได้ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนมากถูกไหมครับ แต่ในการทำ lead gen เนี่ยมันไม่ใช่ครับ คุณสามารถได้ lead 100 lead ต่อสัปดาห์ แต่ยอดขายคุณอาจจะไม่เพิ่มเลยด้วยซ้ำมันไม่เหมือนกับการขายของออนไลน์นะครับที่ซื้อ 28 ครั้ง 28 ออเดอร์อย่างเงี้ยก็ได้เงินมาแล้ว แต่ว่า lead gen เนี่ยมันต่างกันครับ คุณอาจจะได้ 100 lead ต่อสัปดาห์ แต่ยอดขายคุณไม่เพิ่มเลย หรือยอดขายคุณเป็นศูนย์ก็ได้ เพราะว่า lead ที่คุณได้มานั้นมันไม่มีคุณภาพ บางคนที่กรอกข้อมูลเข้ามาก็โทรไม่ติด บางคนก็ไม่ได้สนใจสินค้าของคุณจริง ๆ บางคนก็มาช้อปปิ้งรอดูเฉยๆ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง metric อะไรที่สำคัญและคุณควรสนใจ ผมจะอธิบายโดยการยกตัวอย่างโฆษณาจริงของเราให้ดูนะครับ บริษัทของเราจะใช้ offline event หรือว่าการส่งสัญญาณจากเซลล์นะครับมาช่วย อย่างเช่นถ้าผมเปิดมาดูตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูคอลัมน์ของ offline event นะครับ คราวนี้ผมกลับมาดู offline event แล้วว่ามันเป็นยังไง ในกรณีบริษัทเรานะครับ บริษัทเราถ้าได้ lead มาแล้วเนี่ยขั้นตอนการขายต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นการทำ sales call นะครับ sales call คืออะไรก็คือพนักงานขายของเรานี่แหละ โทรไปหา lead นั้น นัดประชุมนัดคุยพอเสร็จแล้วเนี่ยตัวเลขของจำนวนที่เขานัดประชุมกับลูกค้าและนัดการขายกับลูกค้าเนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้ก็คือ 11 sales call สำหรับ ad set ที่ 1 2สำหรับ ad set ที่ 2 แล้วก็ ad set ที่ 3 ที่ได้ lead ถูกๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ sales call หรือแทบจะไม่ได้มีโอกาสที่เรา present ขายเลย เห็นไหมครับว่าถ้าเราดู cost per quality lead หรือ sales call 1ครั้งเนี่ย ad set ที่1เนี่ยเขาถูกกว่า ad set ที่ 2 และ ad set ที่ 3 นะครับ มันหมายความว่าอะไร หมายความว่า ad set ที่ 3 เนี่ยมี lead ที่มีคุณภาพแค่ 7%ในขณะที่ ad set ที่ 2 ก็ยังดีขึ้นมาหน่อยครับ แค่ 18%แต่ ad set ที่ 1 ที่เราเปิดไว้เนี่ยมีคุณภาพถึงเกือบ 40%ด้วยกัน และ cost per qualified lead หรือ cost per sale call ถูกกว่าเพื่อน นั่นเลยทำให้ผมเนี่ยเปิด ad set ที่ 1 เอาไว้ พอจะเข้าใจกันไหมครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ต่อให้ lead มาจาก ad set หรือแคมเปญหรือว่าชุดแพลตฟอร์มโฆษณาไหนถูก มันไม่ได้หมายความว่ามันจะดีและมีคุณภาพและทำให้คุณเพิ่มยอดขายได้ แต่สิ่งที่คุณควรคำนึงถึงคือ step ถัดไปครับ step ถัดไปของเราเนี่ยก็จะเป็น sales call เห็นไหมครับ คุณควรดูอันนี้มากกว่าครับ คุณควรมาดู cost per sale call เพราะว่าการทำ lead gen จริงๆเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ lead นะครับ แต่เป็นโอกาสในการขาย โอกาสในการขายเนี่ยคืออะไร ก็ขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจของคุณครับ คุณสามารถปรับแต่งให้เหมาะสมได้เลย เช่น ถ้าคุณเป็นผู้บริการทางด้านซอฟต์แวร์ ก็จะเป็น demo call ถ้าคุณขายอสังหาริมทรัพย์ คุณก็อาจจะนับ project visit นับว่าคนมาดูโครงการบ้านหรือว่าคอนโดของคุณกี่คนต่อเดือน ถ้าคุณเป็นโชว์รูมขายรถ คุณอาจจะนับคนที่มา test drive จากโฆษณา การนับจำนวนเหล่านี้มันมีมูลค่ามากกว่านับจำนวนคนที่กรอกเข้ามาครับ เพราะว่ากรอกเข้ามาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นลูกค้าคุณตั้งแต่แรก ถูกไหมครับ แต่ถ้าเขาเข้ามาดูรถ หรือเขาเข้ามาดูโครงการคุณ หรือคุณได้ทำ demo call ได้ไป present แบบนี้มันมีมูลค่ามากกว่า และจะทำให้แคมเปญ lead gen ของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ส่ง offline event นะครับที่เป็น sales call แบบนี้กลับเข้ามาสู่บัญชีโฆษณาของคุณนะครับ คุณจะทำยังไงครับในสถานการณ์นี้ คุณก็จะเพิ่มงบใช่ไหมครับในแคมเปญที่ lead ได้ 900 กว่าบาท ซึ่งคุณก็คิดว่าถูกกว่าเพื่อนเลย เพิ่มงบเข้าไปตรงนี้ คราวนี้คุณก็จะเสียเงินทิ้งไปกับ lead ที่ไม่มีคุณภาพครับ เพราะว่าการตอบรับจากชุดโฆษณาที่3เนี่ยมันแค่ 7%เอง อย่าลืมนะครับว่า ถ้าคุณทำแคมเปญ Lead Gen คุณไม่ได้ต้องการ Lead แต่คุณต้องการโอกาสในการปิดการขายนะครับ ผมจะย้ำอีกทีนะครับ คุณต้องการโอกาสในการปิดการขาย ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณทำแคมเปญ Lead Gen ผมแนะนำนะครับ ให้คุณมีระบบ CRM จะใช้ของอะไรก็ได้นะครับ ในตลาดมีทั่วไปเยอะมากเลย ให้ CRM นั้นส่งข้อมูลกลับมานะครับ ในบัญชีโฆษณาของคุณนะครับ เพื่อให้คุณเห็นตัวเลขนี้ แล้วก็ Optimize หรือว่าปรับแต่งโฆษณาให้ถูกต้องนะครับ มันจะได้ใกล้เคียงการขายมากขึ้น หากใครนะครับที่ทำแคมเปญ Lead Generation อยู่นะครับ แล้วก็อยากเพิ่มยอดขาย แล้วก็อยากได้โซลูชันที่ครบๆแบบนี้นะครับ เข้าไปในเว็บไซต์ของเราด้านล่างนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราโทรไปให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะครับ